็นยังงไพี่พี่ตีเล็กมาทําอะไรครับมาจะมาลองดูครับว่าเป็นยังไงครับเราพี่ถ่ายแต่คลิปพี่ขับรถเป็นอยู่บ่ก็ไม่รู้แหละอ่าลองดูว่าเห็นเขาขับก็อยากจะขับเหมือนเขามีวาสนาได้ซื้อสักคันหนึ่งเดี๋ยวผมมีหยั่งจะบอกอไอเด้อมร์ผมยีเสื้อหาวีนะครับอ่ะมาดูพี่ตีเล็กสายมันพี่น้องอันนี้เป็นอ่าอ่าเป็นรอบทดลองก่อนก็แล้วกันนะ

แซ้อมหรือจอาจริงเนี่ยเอามาดูตีเล็กใสมันพี่ชม ซ้อมซ้อมอันนี้เอาจริงหรือซ้อมพี่เฮ้ยเฮ้ยใช่หรือพี่เอ้าอย่างนี้ผมแก้มือได้ไหมนี่พี่ไปไปถ่ายคลิปดีแล้วไปถ่ายคลิปก็พอแล้วไม่ต้องมายุ่งกับเราหรอกคือเราเอาอาจารย์มารวมกันอยู่ที่นี่ไม่เขาเขาบอกว่ามาให้คววยล้ม ไปถ่ายคลิปนี่ก่อนไม่ต้องมายุ่งกับใครหรอกยี่สิบสามพี่ครับตีเล่นสายมันเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งครับอะไรครับเราแม้คะโจวบอลเงินสามหมื่นยี่สิบห้าพี่ยี่สิบห้าไม่ไอเราก็นึกว่าถ่ายคลิปเป็นเดือนเดียวที่ไหนได้ไปซุ่มขับมาแต่ไหนนี่โอ้ยตายและยี่สิบสามพี หวยซุ่มมาจากชุมพลบุรีว่ได้ที่หนยืนตึงเลยนะพี่น้องดูดูดูดยืนตึงเลยอตึงเลยวยลุ้มได้เป็นไเมื่อกี้ซ้อมเาเมื่อกี้ซ้อมได้ไม่มีศิลปะเฉยๆว่าไปทวยลกันนะทหนึ่งที่งทีหนึ่งอ่ะพี่เล็ที่หนึ่งนี่ยแงนี่นี่เอาอย่างหนึ่ง